สวัสดีทักทายค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้พัดอยู่ที่หน้าบ้าน -2 องศาทะเลสาบขาวโพลนเลยค่ะ ต้นคริสต์มาส หนาวอีกแล้วค่ะ หิมะ หิมะก้อนนั้นที่สามีปั้น snowman นะคะ เมื่อวานฝนตกละลายเช้ามา หิมะตกอีก สวยไหมคะเพื่อนๆ ขาวโพลนเลยค่ะ ขาวโพลนเลยค่ะ เดี๋ยวพัดให้เพื่อนๆดูกล้องหลังนะ วิวสวยมากค่ะ ทะเลสาบ ภูเขา ต้นไม้ เพื่อนๆดูต้นไม้นะคะ หลังจาก autumn ใบไม้ร่วง winter season ก็จะกลายเป็นแบบนี้เลยค่ะ ต้นไม้จะมีหิมะเต็มเลย หลังคาบ้านก็เต็มไปด้วยหิมะ ที่ที่สามีเคยปลูกมันฝรั่งนะคะ ก็กลายเป็นหิมะไปแล้ว ที่นี่นอร์เวย์ค่ะ สนามหญ้าหน้าบ้านที่เคยเขียวก็ขาว เพราะหิมะปกคลุมอยู่ค่ะ ห้องนอนอยู่ชั้น 2 นะคะ แล้วก็โต๊ะกินข้าวชั้น 1 ห้องครัวชั้น 1 ห้องไลฟ์สดชั้น 2 นะคะ บ้านสองคน บ้านหลังนี้เราอยู่กันสองคนตายายค่ะ เราอยู่กันสองคนตายายค่ะ อยากให้หิมะตกอีกไหมคะเพื่อนๆ <laughs> อยากให้หิมะตกอีกไหม หิมะปลอมๆ <laughs> หิมะปลอมๆ <laughs> เล่นคนเดียวก็เป็นนะคะเพื่อนๆ เล่นคนเดียวก็เป็น เดี๋ยววางขาตั้งกล้องก่อนนะ <laughs> วางขาตั้งกล้องก่อนนะ <laughs> นี่เลย หิมะ เมื่อวานก็เล่นหิมะแล้วค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานก็เล่นหิมะแล้ว เสียดายย้อนแสงเนาะเพื่อนๆเนาะ บางมุมย้อนแสงค่ะ อันนี้ย้อนแสงไหมคะ อันนี้ไม่ย้อนแสงเนาะ บางจุดก็จะย้อนแสงนะเพื่อนๆนะ บางจุดบางมุมของบ้านก็จะย้อนแสงค่ะ โรงจอดรถนะคะ หิมะเต็มหลังคาโรงจอดรถเลยค่ะ ชอบความสวยของที่นี่นะเพื่อนๆ -2 องศา -3 องศา แต่เรามีอุปกรณ์พร้อมสำหรับการมาเดินเล่นนอกบ้านค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ ไปดูระเบียงบ้านกันนะคะ ก็จะมีต้นไม้ ทางไประเบียงบ้าน เดินไปค่ะเพื่อนเดินไป นี่คือระเบียงบ้านค่ะ ที่พัดมาปั้นหิมะกันวันก่อน เปิดประตูบ้านได้แล้วเพราะว่าพัดทำความสะอาดบ้านนะคะ ประตูด้านข้างของบ้านเปิดได้แล้ว พัดตักหิมะเต็มเลยนะคะเพื่อนๆเต็มตรงนี้เลย บางคนเขาปลูกต้นไม้นะ บางคนเขาปลูกต้นไม้ เดี๋ยวปรับกล้องให้เพื่อนๆก่อน เดี๋ยววันนี้สายๆเราก็จะไปซื้อของกันค่ะเพื่อนๆ กับข้าวไม่พอ ผักไม่พอเราจะไปซื้อแครอทกัน แล้วก็พรุ่งนี้เมนูตำแตง แล้วก็จะไปร้านไทยไปซื้อขนมจีนกะทินะคะ จะทำขนมจีนน้ำยากะทิใส่ปลาร้าให้คุณสามีทาน คุณสามีบอกว่าอร่อย หนุ่มนอร์เวย์ชอบกินปลาร้าแล้วนะคะ จากเดิมตอนอยู่ไทยบอกว่าเหม็นปลาร้านะคะ เวลาไปเที่ยวไทยเห็นเมียกินส้มตำปลาร้าบอกว่าเหม็นนะ ตอนนี้พอมาอยู่นอร์เวย์แล้วทำกับข้าวใส่ปลาร้าคุณสามีบอกอร่อย <laughs> วิวสวยๆของนอร์เวย์ค่ะเพื่อนๆสวยไหมคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ Renu in นอร์เวย์ค่ะ โรงจอดรถคุณสามีนะคะ ชอบมุมนี้ของบ้านนะคะเพื่อนๆ ด้านข้างของบ้าน ด้านหลังของบ้าน สวยค่ะ ทุกมุมจะสวยหมดเลย เดินขึ้นบันไดก่อนเพราะว่ากวาดบันไดแล้วนะคะ พัดกวาดบันไดแล้วพัดก็จะกวาดถึงแค่นี้นะคะเพื่อนๆ บันไดขึ้นบ้านค่ะ เดี๋ยวค่อยมากวาดต่อค่ะเพื่อนๆ ทางเข้าบ้าน หลังบ้านค่ะ หลังบ้านของวันนี้ค่ะ ตอนนี้เราเข้าสู่ Winter Season ค่ะ หน้าหนาวของนอร์เวย์นะคะ หน้าหนาวของนอร์เวย์ ต้นไม้สีเหลือง สีแดงหายหมดแล้ว ร่วงเหลือแต่กิ่งก้าน หิมะก็จะมาเกาะค่ะ หิมะก็จะมา ขอบคุณกำลังใจดีๆนะคะ เดี๋ยวจะเล่นอีกนิดนึงก็จะเข้าบ้านแล้วค่ะ จะเล่นอีกนิดนึงก็จะเข้าบ้าน คุณสามีจะหัวเราะตลอดเลย เมียเล่นคนเดียว <laughs> เดี๋ยวพัดจะไปเล่น อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะ จะมาเขย่าต้นไม้ <laughs> เย็น ขาวสะอาดเลย สวยมากค่ะเพื่อนๆสวยมาก อยากเล่นหิมะ มาเล่นด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เชิญชวนให้สาวโสดและแม่เลี้ยงเดี่ยวมองหาแฟนฝรั่งโซนยุโรปค่ะ จะได้มาเล่นหิมะด้วยกัน ขอบคุณทุกการติดตามสำหรับการกดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube Renu in นอร์เวย์สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ